เลือดออกทางปากได้คือโชบมันขาด
เออ
เออของแนวอัน
ปากเพิ่นจีกันดิ
อืมมันลอยมานั่น
เออ
มันจะหัวกะย่อลงมาพี่หัวแตก
เลือด
คือมันขายกันเนาะ
อืม
แต่ว่าหัวนี่บ่เฮาได้ดอกมันออกนี่อยู่
เอามา เอามาลาเขา หายใจ ก็เอาเลย
เนาะ
อืมดึง
จะคือคนใกล้สิตายบ่ แบบว่าคล้ายๆลมสิเบิดบ่คือกาคือกากบ่
คือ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 ก็ธรรมดาอยู่มันก็บ่ได้บ่แม่น
นี่บ่
เออ
ว่าไปแล้วเจ้าก็คอยมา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 เด้อยู่
มันเป็นตาย่านได้แบบนั้น
นี่นี่เบิ่งดู
โอ้ยนอนอยากกินนิ่งตาข้างโลกโลอยู่เนาะ
เป็นเฮาเองเฮายังเสียนั่น
อยู่อยู่หม่องนี่บ่
ข่อยยังได้
เออกระตัวทาง
นี่นะเด้ไม่ใช่นะพักกระตูเองนะ
ประตูเฮือนเฮาโลด
ประตูแล้วบ่
โลดนะนะนะ
อือ
อืม
พวงพักกระตูอยู่
ออกไปแล้วก็แม่นโดนรถ
อือนี่เฮาอยู่นั่นนี่
พวกข้าน่ะบีบแต่ก็บ่ได้บีบ
เฮาอยู่ในเฮากระท่วงเจ้าเอามาล่า
มันอัน
ส้มกระโพดใช่มันคำแล้วหัวบ่ถึงถูกตัดเลย
ใส่เราไปตรงนี้นะมันเห็น
แต่บ่ได้เห็นหยังเลย
นี่ได้มันแดด
เอาตั้มเฮาก็แล่นพะโลดเอาแน่ผมก็ รถเจ้าพะลงลงแล้วแล่นพะโลดว่ะ
จะไปได้เห็นแต่นอนโคโลอยู่
หัวเขาก็สวนแล้วเฮ้ยเนาะเนาะมือ
กึกกึกอยู่
อืม
การขับรถนี่
มือสวนหัวไหว
ผัดบ่
ลงลง
ผัดบ่
บัดพวกอีนั่นนะ
ลงได้
เจ้าน่ะบ่อันนะหัวใจ
เห็นว่าผู้ได้
โอ้มาแล้วก็โอ้แล้วเฮาบ่เอาแล้ว
มันมัน มันย่านบ่
บอกก็ว่าจะออกไป
แล้วว่าเจ้าตาย
อยู่คนละข้างก็อีมอนเลย
ทางไหนตะกี้นะเห็นไปเก็บหมักทั่วเขาบอกทั่ว
พวกอีมอนว่าฉันตาย
อืม
เปิ้น
เราเอาเด้อใหญ่เด้อบ่ข่อยบ่จักแนวเฮ็ดเราว่าเบิ่งเรา
<laughs>
ใครใครกับอีมอนมันมีสติเนาะอีมอนก็อยู่ข้างนะเจ้าอยู่ข้าง
เราอ่อนเหลืองเบิดหน้าเราเนาะ อืม มีแต่เมียเราแล่นมาซอย
หัวมันน่ะที่บ่มีสติ
มันเห็นแล้วก็มือแล้ว
ข่อยก็คั่น เจ้าห้องห้อง
มันเส้นบ่แม่นซะมันสั่น
เออเจ้าแล่นมาเอาอัน
หัวเรานั่นหน้าเหลืองเบิดผัวสมอนเราบ่จักเอ้า
ยาดม
เรื่องกับพากับบริชนมันแล้วค่ะมันล่มลงหันก็ก็ชิเวิร์แต่ของเพิ่น
อืม เราก็นั่งได้เละลงนะได้
มันเมื่อยแล้ว
เอาเด้อใหญ่เอาเด้อเราบ่จักแนวเฮ็ดได้ข่อยเรา
มันสิตาย
ของมันตะเวนกำลังตกสิตกดินเนาะมันส่องตาพอดีตะเวนนั่น
เว้นแต่ต้อง ข้าง
มันบ่เห็นเขาบัดเขาอีกอย่างเขาก็พิษบ่บีบแต่แน่โจะพอดีนะหั่นนะ
อืม ถ้าแม่นแก้เธอก็สิหยุดอยู่
เจ้าก็บ่เบิ่งแน่เจ้า
เห็นแล้วเขารถออกไปสิครับให้มันเลยเฮาก็บ่แล้วยังมาถาเฮาไปอยู่
อ้าวขยันปะทะกับเธอเฮ้ยมันเห็นนั่นแต่อยู่หันแล้วมันห่วยห่วยมาแล้วมันก็ห่วยมา
เจ้าน่ะบ่เห็นเขาแต่เขาเห็นเจ้าหั่นเด้มันแดด
มันก็ว่าเธอน่ะสิจอดซะก่อน
เจ้าก็บ่จอดเราอะ
ว่าเธอสิจอดให้เขาไปหั่นนี่
เจ้าก็ออกไปตามเราเลยเราอะ
ของเขามาทาง
ลิลี่กัน
นี่ไง
ได้ค่า
หาย
ได้ค่าให้ห้าร้อยบาทเด้อจากพี่นนท์
จ้าขอบคุณจ้าให้ร่ำให้รวย
ให้ค่าให้น้ำยามาลาตายอืม
อันตาข้างมันหัวใจมันเทิงจากเต้นนะ แล้วนี่
<laughs>
เขาก็ขึ้นเขาขึ้นว่าบ่รอดเลยบ่รอด
เจ้าบ่เห็นเต็มๆซะเนาะก็
ข่อยก็ว่าบ่รอดแล้วบ่ยังแล้วข่อยก็ว่า
ปามาเอาน้ำไปข่อยก็พูดพระใช้มือมันมาจ่องแล้ว
ถ้าปานอาจารย์ยังกล้ามาเบิ่งเนาะยาย
ข่อยก็มามักอันดึง้มือมันออกเอาน้ำ
โอ ยก็ใช่ตัวพูดก็แล่นไปยังว่าถิ่มบัวอยู่ผูกกับกำผักกาด
อืม
ข่อยว่าบ่รอดแล้วตาข้างของรอด
ก็จักที่มีไผมีระบ้าวนี่กับอีมอน
หัวใจพอท้องห้องจากเต้นขึ้นนั่นเด้
เจ้าลุง
ตามันข้างบ่
โอ
บ่ข้างได้โลกโลอยู่
้แต่เออ หัวใจพอท้องมาเติบขึ้น
สมองได้กระทบกระเทือนมาหัวเจ้านั้น
ท้องเติบแล้วจากเติบขึ้นข่อยว่าบ่ฮอดแล้วปักช่องนี่ เอิดโอ้
เนาะ
ตายจังไดก็ตายบ่
ยอ่อยมาข่อยว่าบ่ฮอดปักช่อง
เพราะว่าหัวเจ้าพาดพื้นเด้หัวเจ้ามัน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 ลงแห้งไง
มันไปได้นอนกันนอนแกงแดงบ่นอนหงายปะง่างบ่
มือมันนี่ นอนงานนั่นนี่
นอนหงายเป็นแหล่ง
ไอ้มือโตนี่อันนี้มันจ่องบ่แล้วมันอันเข่าเองมันงะอันนี้ออกเลยน้ำเองก็พูดผ้าใส่ก็ ก็โฮดมือโฮดอันนี้อีกเฮ้ยเพราะมันแข็งเขาเนาะมันจ่องเขา
เฮ็ดชื่อๆอยู่
บุญเจ้ายังมานั่นอยู่บุญมิบุญเจ้ายิ่งหลาย
โอ้ก็คอยก็คิดว่าบ่ยั่งเลยแหละไปเห็น้นะบ่ยั่งยั่งแหละ
ไปแล วก็ได้เสือปกกระแล่งกระจั่นขึ้นรถ
มาแล้วอันพี่จะลุกมา
แล้วก็เอาเขาขึ้นรถอีมอนไปเลย
ขึ้นรถบังอ่อยแล้วเองบ่เอิญบังอ่อยไป
คือรถบอกอ้อย
เออ
รถอีมอนน่ะไปน้ำลัง
บังอ่อยก็เอารถไป
เออ
ก็ว่าจะเอาไปน้ำหมอเดือนนี่เนาะ
คือว่า
บ่ให้เขาแล้วเราบ่หลับคือใช่ไม่ทำท่าเป็นแห้งไปนั่นเขาเราบ่เอาเราบ่ให้เขาได้
โอ้ยเบิ่งกันแล้วก็หากระชังเอาไปทำไมเลยเนาะ ไปขึ้นรถไปขนไม้มามามาได้เจ้าธรรมดา
เขาบ่รับ ทั้งเอิญทั้งบีบไปทั้ง
ไปขึ้นรถผัดไม้บ่
เออมือมาเจ้ามือตาได้ละดิเ
น้ำเนาะ
ของกูหากันมา
จ้าก็คอยอันมาบัดเออว่ะ
เออ
ให้ไปฮอดบรรณดูอันถามแล้วเอออยู่มืออยู่
มากินข้าวพี่น้องเอ้ยมากิน
หากันมา
อืม ก็พืชมาเลยเลยบัดนี้ครับ
ก็บีบเอามือเอาตีนเธอและอย่ามันอันน่ะแข็งหั่นเด้
ไม่ใช่
ปล่อยน้องบ่ได้ขึ้นรถไปน้ำแล้ว
อย่าดม
แล้วก็พืชมาพืชมา
พี่จะไปน้ำหลัง
สิตายก็บ่ตายนะชูนรกเขาบ่รับกระเทย
โอ้ยจะไปเว้า
เอ้ย
ตายไปยามใดก็คืนมา
แห้งยาก หมู่บอกไปหาหมอลงแน่สิเหลือจี้แล้วตั้งแต่มื้อนั้นโลก
บอกคันลงหมองอื่นนี่บ่มีผู้เอาเล่าไว้นะโอ้ยเบิดอะไร
เออขนาดเล่นทันแล้วนี่น่ะ
ตายบ่
ตาย
ถ้าแม่นเฮ็ดอยู่บ่อนไก่เลย
อันนี้ขนาดเอ้ยน้องแล่นเอาท่านได้นี่น่ะ
ยังมีอีกกักสอง
อืม
พอไปหมอปุ๊บ หมอว่ากลับบ้านได้มามานอนโฮม
เออ
เจ็บหัววินหัวเจ็บปวดหัว
เออเรามีแต่ปวดหัวอยู่บุญกับปวด
เจ้าจื้ออยู่เฮามาจอบเจ้ามืดเจ้ามาแต่ปากซ่อง
ลุกขึ้นแล้วก็ล้มลงอะเด้ ลุกขึ้นได้ล้มลงอันอยู่หมอ
บ่จื้อ แค่เจ้าก็เว้านำเฮาอยู่ใด
ถ้า ถ้าบ่ได้ไปสแกน
เมื่อวานบดมือก็ยังบ่จื้อค่ะ
ไปสแกนเบิ่งสมอง
บ่จื้อ ฉันบ่จื้อหยัง เพราะนำกันนี่แม่นบ่ออกจากกันฉันบ่จื้อแล้ว
อันนี้ไปยังว่าเขาจวดจ้านจวดจ้านใส่ยาบุบับบุบับกัน
เออ
ไพ่มา
แล้วยังเงิดอันหมอให้มาน่ะนะน้องว่าเมื่อโลดนะ
หามือใหม่มาแห่งกระสิมันแห่งสิบ่มึนหูมึนตา
ใครรู้เจ้ามาใคร
บ่ไปโรงพยาบาลแข็งวันเขาใส่ยาลีใส่บ่หยุดบ่หย่อนจนฉันรำคาญฉันว่าสิตบหมอให้มันแล้วฉันบ่จะมา มาใช่อยู่นั่นแหละ
ถ้าจะหายตัว
<laughs>
เราจะดูกับ
เขาใส่ให้เลือดมันไหลอัน สะดวก
เออ
ปานนั้นยังไหลบ่สะดวกอยู่เลือด
เบิ่งเจ้าถ่ายคลิปแล้วก็เว้าแล้วก็เว้าอีกอันเก่านะ <laughs> เบิ่งคลิปเพิ่นน่ะ
อืม
เว้าแล้วก็เว้าอีกอันเก่าน่ะ
สมองบ่ไป เออมันค้างอยู่เด้มันค้างอยู่เด้หัวใจเป็น
เฮ็ดแล้วก็
อ๋อแม่ก็แม่นอยู่อีกคืนหนึ่งก็ไปก็แม่นบ่เบิดอันนั้น นะ
อยู่อีกคืนหนึ่งก็มันก็สินานเติบ มันนอนยากนอนห่มอีกอะ
ไปแนวใหม่อีก
อืมมันสิปวดหัวมันสิมึนตาบ่ขึ้นหมดแล้ว
ใครแต่ยังไปไวเนาะ
ก็มันสิมีอาการหากออกมาอีกบ่จักเนาะ
ถ้าแม่นไปช้าแล้วเลือดน่ะมันสิแข็งเลยเนาะมันสิ
ปวดหัวอยู่ซั่นน่ะก็ยังปวดหัวงุนหัวก็พวกคนป่วยข้างๆพอตายเลย ฮะ
อันนั้นแล้วห้อง ไอ ซี ยู นั่นแน่นั่นแล้ว
เดี๋ยวผู้นั้นเป็นอันนี้เดี๋ยวผู้นี้เป็นอันนั้นหามกันมาอีกแล้วอู้ย
อ้าวก็แน่นั่นแล้วตัวจะตายก็ห้ามเข้าไปน้ำเขาเก่าหันแล้ว
พวกข้างอยู่โอ้ยโอ้ยสิตายก็บ่ตายจักเทื่อนั่นก็เยอะแยะ <laughs>
อีตาตัวข้างๆเจ้าได้ค่ะ
โอ้ยในห้องวายวาย
อีตาพวกข้างเจ็บสิตายเพนนอนค่อยตั้งเกเดอยู่อีตาห่าน่ะก็ได้
แม่นอันนั้นใด อีตาเท่าๆนะใด
กลับไปกลับมาค่ะตั้งคือเก่า
เฒ่านี่ใช้ข้างๆกูอยู่ห้องที่ช่องน่ะบ่ได้เฒ่าเด้อ
บอกห้องทำอีทคุณ
จักบ่จักอันนั้นนะ
ตัวเจ้าลูกคุณมาบอกกับเขาน่ะ
บ่จัก
นางบ่ได้จื่อฉันได้พอใหญ่อันนั้นนะ
ลืม
อืม
นางบ่จื่อเลยนางไปจื่อแต่นางเสียน
ลูกเราเอามาเกี้ยงมาให้เจ้าเด็ก
งาบงาบนั่นนั่นนะจื้อของนางมันใสดินางมันใสเขา
เออพ่อใหญ่อยู่ในขางเพิ่นน่ะเพิ่นบ่จื้อ
บ่จื่อ
อืม
บ่ฮู้เลยว่าไปเว้าหยังกับลาว
อืมบ่เจอ
ทั้งๆที่ล่มกันกับลาวจับจีบกันกับผู้บ่าวผู้สาว
เพิ่นเว้าเบิด
เพิ่นล่มกันน่ะกับลาวน่ะ
อืมบ่เจอบ่เจอ
เพิ่นเว้าเอียงแนวเหมือน
จื้อแต่อีมันข้างอ้าอ้าจากตายนะ
ไปนะบ่ทันก็เอานี้แล้วนะ บ่ทันแต่พ่อใหญ่นะขางจังเด้ เขาก็ไป
อยู่ในโรงพยาบาลได้สิเจอกับอีสิตายอ้าแล้วก็พ่อใหญ่ที่นอนคุยแข็งนั่นแหละ
บ่ยังบ่ทันมีได้ ที่สิตายอาๆน่ะ อาการมันปกติแล้ว
ก็ไปที่
หืมอยู่หน้าข้างทางเหนือของนาง
บ่ยังก็คือน่ะมันค้างไดกลางเว้นน่ะมันธรรมดา
คนจิตใจ
อือ
คือการกับโตรำคาญหมอแล้ว ว่าอยู่แล้ว
หมอมีแต่ผู้หล่อๆจำหน้าเขาได้อยู่บ่ เขามาใส่ยาให้ได้ ตอนเข้าไปในอัน
จำได้แต่พ่อใหญ่ผู้หนึ่ง
จำได้อยู่
จำได้ผู้หนึ่ง
เจ้าของอันนั้นน้ำมันหมออันผู้ชายเห็นเด้ จอดอกไม้นะ มันวิทย์ได้เด้เราอ่ะ ข้อยก็มีเมียเราอ่ะ ใช้เมียจันนะเมียข้อยก็อยู่บ้านไปแล้วเราอ่ะ บ่ได้ดอกเราอ่ะ
อืมเพิ่นไปขออันช่อดอกไม้นำมันหมอ
ไปขอช่อดอกไม้
จักบ่จัก
หมอนึกว่าบ่ได้แล้วเรามีเมียอยู่เราว่านะ
มันจริงหรือบ่
บ่คือดอก
สิไปเอาเงินออกใช้นอนนี่เนาะ เงินอยู่ที่ห้าร้อยนี่ เอาให้ล้านแล้วก็สิโอนต่อนี่ ไว้
แล้ว
เอาไว้นี่บ่ ซื้อเลขบ่ได้ เนาะ
ใจ
แล้วสิบ่ลืมอีกบ่เจ้าว่า
ลงทุน ลงทุนลงทุน
มันบ่ได้หายง่ายๆเด้เขาว่า มาแล้วมันก็แบบขึ้นใหม่ค่ะดิเพราะว่ามันบ่ได้หายขาด ต้องใส่ยาต้องกินยา
ก็คือเวนหายานั้น
<coughs> เขาเจ้าก็คิดว่าใส่ยาเนาะ
ฉันยังแค่ยาอยู่กินแต่ยามาก
แม่อันยาเขาใส่เขามาไปในสโลมนะ
เฮาบ่ฮู้ว่ามันแบบว่า ยังน้อยยังหลาย
เฮือนแต่ห้อง คือนี่บ่ได้ยิน
ขึ้นฮอดเฮือนไม่เท่าเคี้ยวขึ้นมาสอง
เบิ่งพี่น้อย แม่เป้งมานั่งกัดอยู่นี่แวบแวบแวบตั้งแต่เที่ยงพู้นนะคะ
อืม
เบิ่งนะเบิ่งปากนางนะคะ นะ
เจ้านางไปผ่าสมองพี่น้อง แต่มันดีขึ้น
เปลี่ยนสมองให้เรา
มันบ่มีดอกคำว่าดีสำหรับฉันนะคะ อืม นรกเขายังบ่รับปานนี้นะคะ
ตอนจะจบเคยเคยลงเลย
เพราะมันสัวกดได้
รถว่าเคยกาย
นรกเขาไม่รับคนดีนะคะ
เราหักไป
จังหวะยางก็ดี
เออ
เคยลงแลนไปกายไปไว้
ขึ้น
แม่นบ่พี่น้อง
หานะ
นรกไม่รับคนดีนะคะ
เราไปเจืออยู่พุ่นไหน รถเรา
สิวมันคือลงสัก
ถ้าบริใส่
แล้วรถเอามาล่ามันลงไป
บริใช้น้ำกิน
อามาลาไปอยู่ในนี่
รถมันน่ะนะ
กินเบิด
อือแล้วแล้ว
กินด้วยสาเหตุมัน
แล้วเขาแก้ไปพุ่นบ่
พอสมอน พอสมอนน่ะดึงไป ดึงรถไปได้แล้วลงมาแล้วแล้ว
ก่อนแล้วว่ามันกระเด็นไปพุ่น
บอ
มาดึงออกแล้วเอารถไปพก
รถมันก็ล่มอยู่ในนี้อามาลาก็อยู่ในนี่
อืม
ยังย่านตามค่ายนัวย่านตามค่ายอะไรหัวไปวัดกับสารตัวเขา
แสดงว่า
เออเราเราจากวิทย์แล้วเอามาลาเราฮักไปในเด่นรถใหญ่เขาฮักไปใน
ย่านปีนท้ายบึกบับบึกบับ
อืมเขาหา
นี่เอามาลาออกไปเลยพอดีมันมันเชิงกับบนกัน
กับบ้านท้ายแล้วหัว
บอลตา
เออ
เป็นอีกสามารถใส่กระจกรถเขา
เออหัวหัวเราระวังระวังหัวอามาลาน่ะตามจากกับกระแหวนเราเด้ อามาลาน่ะลงมาทางนี้เลยนี่
นึกว่าย่านตามท้ายเห็ดรถจังมุนขนาดนั้นนะ
เออมันคงบริตามทางหนามันตามส่วนทางหลัง
ตามแล้วมันจะเว่บึบนั่นเหรอได้คันรถ
อ๋อ จำจำเฉลียงนะ
คิดว่าเขาตามรถแล้วรถจักรแล้วพุ่งไปพุ่นซะดอก
บ่
นั่นเรียกว่าย่านที่เรียกเขา
เข้าใจว่าแล้ว
เออขอเข้าใจใน
เลี้ยงที่เรียก
รถนาง
นั้นได้
เขาเลี้ยงน่ะบ่วิทย์ท้ายนะ
ก็ก็ไปนะรถนางอยู่พุ่นอยู่ห่ม
ท้ายนะมันบ่วิทย์
พอสมอนดึงออกรถนะ เราดึงไป
เห็นอยู่อันห้อยอัน
เขาลากไปนะ
ขาเหยียอันขับมันนะมันลงเสียบ
คนที่เชิงเขาประตูทางออกแล้วนะ
หากนางนะนางนั้นอยู่พี่ขาเบื่อ
ประตูทาง
แสดงว่าเขาบ่ได้มาแห้งอะไรแต่ว่ารถมันยังอยู่นั่นนะ
บ่ เราเนี่ยลากไปพูดลากรถจักรเราเราจาก
เออ
มันห่วยพี่มันเห็นแต่เป็นพระกระตูประต้องพี่มันห่วยโลดมันมันรอเหยียบเบรกแล้ว
กันนั้นเราก็ดึงรถจักรออก เราเนี่ย เพิ่นออกไปตามเราเราเอานะ
เพราะว่าเพิ่นสิหยุด แล้วก็พอท่านได้เหยียบคักแล้วเบรกนะกระดาษ
เพิ่นพบยุทธเราว่า เพิ่นสัตว์ภาษาเราเลยเราหักเขาคงม่วงกูรถเราใหญ่เขาน่ะ
อีมอนเลยว่าเฮ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อป้ามาเลยเด้อนะป้ามาเลยเด้อมันก็รอเหยียบเบรกแล้ว
มันจะไปตามมัน เครื่องหนึ่งก็เพื่อน
ตามท้ายนะขั้นต่ำ
รถมันก็ยังฮุก
มันสิบีบแต่ให้เฮาตื่นก็บ่ไร
ขั้นต่ำ
จักเด้
ปักภาคตับอันนั้นก็ได้
มัน มันไปพิษ
อืม
เขากับบ่ทันแน่เนาะ
ตรงมันบริเหยียบมันบีบแก
คือสิไปทานขีดว่าบีบแต่
ข้าแต่เออแดกอยู่นั่นแหละ
อืม
บีบแต่เฮาก็ตื่น แต่ว่าเนาะเฮาบ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองอ่ะเด้
คือบทอันคือบทลุกมาด่าเขาเขามาจอบนั่น
เออ
มันมันลืมเห็นนางหน้ามันแล้วอดด่าบ่ได้ มันลืมคำนี้
คือบทลุกมาด่าเขาเขามาจอบ
ไปด่าเขาเฮ็ดหยังเขาก็นำตลอดเนาะนำเบิ่งนางแล้วก็เบิ่งกันนึงเขาบ่ได้นำเด้
น้ำไหลเดี๋ยวมันคิดกัน
มันบ่มีแล้วเฮ้ยแล้วมันจะเป็นมันเป็นมาแล้วเลย
อืม เบิ่งกันนี่แหละ
กับบ้านนี้
ก็ใครมันก็นำฮอดสวรรค์ก็เลยอันนั้น คันบ่นำกับมึงว่าผูกแขนกูเลยจักหมื่นสองหมื่นก็สิว่านะคะ เออ
โอ้ยสิไปว่า
จะเป็นอาย
เออมึง
ไอ้หัวจะคล้องกับบ่
เนาะแล้วเบิ่งไป
บ่
จักบ่จักเบรกบ่
แล้วเบิ่งมันไปอัน
มันจอดรถถ่ากู
ตามเขาน่ะ
โอ้ คันมันไปผ่านไปแล้วก็บ่ได้ต่ำนะคะ
ไปมันก็บ่วิดพอดีเจ้าสิถึกบ่อนตีนรถเขา
มันบ่วีดกับหัวเธอผักกะไปไว้วี่วี่บ่ได้ยังอันขับรถ
เจ้าสิพ่งไปฮอดต้นม่วงไปเท่าแต่พุ่นแห่งกระต่ายอีดีแหละ
มันผัดทางหอมเฮ้ยมันทางหอมอย่าไปเว้าไผกระเฮิมไผเฮิมมันนั่นแหละ
หัวเธอน่ะปกติน่ะจอดซะก่อนนะพักกระตู่เต่งน่ะเขาก็วิท
อือ เอออือเขาจะจอดอยู่นี่นะชีวิต
หรือเบิ่งผ้าเบิ่งอยู่
มันพะบ่มันพะบ่จอด
ไปยัง มันบ่จักเธอน่ะไปแล้วก็โง่เลยลง
อืม
อืม
เบิ่งหน้าเบิ่งหลังหยัง
รถเขาก็มาพอดีโลด
เขาก็เบรกมันก็บ่ทันอยู่แล้วมันก็จุใส่กันคือเก่าหั่นแหละเนาะ
ยมมาทูตก็เลยยู่
เออ
ล้างโหลดเข้ามา
ยูผัดบ่เอาฉันเลยจ้ะ
เอาตอนนี้ก็ดึงลากยมมาทูตดึงลากโหลดลากไปดิเออ
<laughs>
บ่เอาเลยเนาะ
ลากกันไปกันมาบ่
เจ้านะคันเขาอันนั้นรถเขานะลาบเต็มเต็มขาดครึ่งคันเขามาแห้งนะ
กันเข้าวังกลางนะ
โอ้ยแม่นบ่มีมัน
คือสิพ่ง
อือ
บ่พอนะ
ไปจนฮอดทางกกสมเสียวพี่เฮาอะ
โอ้ยบ่ได้ว่าสิพ้องกูนะว่ายัน
ทู
ป้านะว่ายันแปะว่าแม่นกบโลด
พอขั้นต่ำทางข้างขั้นต่ำหนาไปเลยมันสิพ่งเลยคันบ่
โอ้ ย
อืม
ตกลงไปตีนรถน่ะเนาะ
กินไหมอ่ะ
อืม
คันนอนลงก่อนพู
แซ่บ
ขั้นต่ำตรงๆมันพ่งไปฮอดทางหนาพุ่น
อืม
นึกแต่ภาพแต่เห็นตา
พอรถแล้วออก
แม่พ่งมาทางหนาเลย
ข้างโลกโลกนี่ก็บ่แห้งเลยอื้อ
เออเฮาว่ามันสิฮอดกกสมเสียวพี่
ใช้บอลแล้วพกพกผมเสียว
พี่เด้ประตูอยู่พี่ผู้ต้นสมเสียวทางก้นก็ได้อีหลี
เออ เออ
คันแบบแล่นรถไวๆน่ะเนาะมันก็ปั้งแล้วมันกระเด็นไปเลยคนน่ะ
อืม
มันสิลากไปพูดเลยเนาะ
อันนี้ขนาดเขาอันนี้ได้เพิ่นยังอัน
อืม
ลงกับบอลอันนั้นเลย
มันเห็นแล้วมันห่วยรถมาแล้วมันรอบเบรกแต่มันก็บ่ทันได้เบรกจึกมันเด
เออมันก็ว่าเฮาน่ะเห็น้นางอยู่แต่ว่านางน่ะบ่เห็น
มันก็บอกผัวว่าเฮ้ยป้าออกมาเด้อนะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันก็ว่าเด้แล้วผัวมันก็รอว่าสิเบรก
มันว่าเลยฮักรถออกมันว่า
เพราะเธอน่ะบ่พอดมันก็ว่าเธอน่ะสิจอดซะก่อนนั่นเด้มันก็ค่อยมาบัดแล้วก็บ่พอดี เขาเนาะ
อืมโอ้เห็นแต่พอเห็นสภาพนางคนยังขึ้นยาก
บ่ถ้าถ้าเธอชะลอจอกจอกมันก็พุดมันก็วิทย์นะมันก็สิไปบ่วิทย์
ถาม ถาม ถาม
ตอนมันนอนลงเจ้าว่ามันตายบ่อย่ามาลาน่ะ
มันตายแล้วตาข้างโลกอยู่
<laughs>
ก็ไปจะภาพนะคือ
อืม
ชาวรุ่นแล่นมาหายาดมนะกะ จักอยู่ใช้ยาดม
อืม
มาก็บ่เห็น
อือ แม่เฒ่านะก็ย่างไปแล้วก็ย่างไปนั่งอยู่หันนะชูหายน้ำมันเห็นหยังแล้ววะ
อีแม่ถามมานั่งในข้างพระก
อืมชาวรวยน่ะอยู่นี่แหล้วนี่นะพอดีอันอยู่กกไม้เด้อ
จนสิเอาขึ้นรถไปแล้วอันนี้ไม่เท่าย่างไปสิเอาขึ้นรถไปแล้ว
ก็รวยแล้วมาฮอดได้นี่นี่
เออเขาเอาเจ้าขึ้นรถคอยกันงมเก็บเอามากะโคตรบาดนี่ก็หามมากับบักอันซิมอน
บ่ได้เลี้ยวเบิ่งหัวรถเบิ่งแต่คน
มากะโพดได้ก็เฮียสะอีนี่มันนั่นแหล้วเนาะ
<laughs>
โอ้โห
มึงคิดปกินหน่อยหัวอยู่ มันที่ตายยังบอกเขาโคตรกูดีมันที่ตายยังบอกเขาโคตรกูดี
เอาพอดีเบากี้จะแม่นเบากี้ถ่ายเอาของคุณหอยอยู่
<laughs>
เด้
ถิ่มให้เบิด
บ่ได้ไปใกล้เด้อเฮ้ยอุ้มร้านหายมาทหารแล้วมายืนนั่นนี่แล้วเลี้ยวเบิ่งอยู่ผู้
เออ
เป็นยาก
แล้วก็ล่อแทนหายล่ออยู่เทลงไปลงมาจากพวกเหมือน
คอยนอฮอดแล้วคงแนวเขาระบ่าวโจมไว้อยู่กับอีมอน ก็รุ่นแลนมาเอายาดมกัน
อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง
พอดีพี่เจ้าน่ะว่าอัน
อย่าติงตั้งอย่าติงตั้ง
เขามาเทดินในอันสรุ่นว่าซั่น
ว่าจะสื่อตั้ง
เต้นหายดูแบบพ่อแล้วมันจะมาเต้
เออ ก็เลยว่ามาช่วยนะเขาว่า
ก็บ่ได้มีไผได้อัน
ไปในห้ามคือโหลดนะ
เอิ้นหมอเลยกันมีแต่คนช่องคนมีแต่เพิ่นช่องคนอีมอนอยู่ฮะ
ระบ่าวจ้า ก็อัน คนใหญ่ก่อนนี่แหละ
ห้ามขึ้นกันได้โหลดกับบารมียังนะอามาลา
ได้แต่มอนหน่วยนึงออกไปจะเที่ยง
นั่นก็นักก็บุ่มบุ่มบุ่มไปสะเทือนอยู่ในโหลดนะก็พ่อเอง
แล้วก็ ห้องรถแต่ก็ว่ามันเก็บนี่แหละบัดนี้
เฮือนได้คอยคอยเอาขาขอยลาดไว้นั่นนี่เด้คอยนอนไปนั่นนี่
เออ เออ
หัวน่ะเขาก็เอาหมอนั่นน่ะครึ่งไว้ เขาเอาขาขอยลาดไว้เด้บ่ให้เพิ่นนอน
โหลดนะคุ้มแล้วมันเต้นจำได้คิด้ว่า
โอ ย
เนาะ
อีมอนหน่วยโจมทั้งข้อน่ะก็อีมอนหน่วยเพิ่นโจมทั้งข้า
สลบสลบตายพอดีฮอด
เขาเอาหมอนห้องไว้อยู่ในหัวนะครับ
ก็ก็ จักอีหยังแล้วเนาะบ่จักลายมันค่ำแล้วเฮ้ยเนาะ
ห่วยพอดี
ท่านนี่ก็เข้าก็บ่ทันได้หนึ่ง
ชุลมุน
เออบ่ได้จะรู้โทษว่าจ้าอีหยังงัวกล้วยก็บ่ได้ผูโอ้ยบ่ได้ว่างัวน้ำกล้วย
อืม
ถ้าไปซักเครื่องเนี่ยให้กับอันถอกแคบลงจอกจอก
พอจะมาปะ
เอ็นเอ็นมา
เออ
แล่นออกมาก็ติดน้ำเลยนะผมเสียงทุกอย่างนี้
ข่อยน่ะย่างไปปิดน้ำอยู่แท้งคนน่ะว่าโหดแล้วแล้วสิออกมา
ติดแล้ว
ยังปังเฮ้อว่าบาดนี้เสียงชะรุ่นเอิ้นบาดนี้อ้อยออกบ่ออกจะนับบ่อ่อยนะจ๊ะ
แล่นออกไปว่ารถอีมอน นอนงายแป้งแน่น
เออรวยกับปูดออกมาแต่หัดก็เออ
เลยหมอบอกนะอากาศแล้วนะสิเป็นนะนี่บัดนี้นะเป็นลงๆลืมๆนะนี่
อืม
หัวมันนอกฟื้น
บ่เราลงหลายเทื่อแล้วมันก็
เลือดคั่งในสมองหน่อยนึง
กระทบกระเทือนเนาะจักอีหยัง
จุดหนึ่งแหละ
เพื่อนห้องบริจะเพื่อน
ผมลงแต่ละเทื่อ
แต่หมอก็ใส่ยาให้แล้วล่ะ
แต่บริเอกเลยได้มีแต่ย่างแล้วก็ย่าเลย
อืมโทษนำเราเอาหนาลงเนาะ
ข่อยบ่ได้อยู่อันนี้น่ะเขาคงข่อยอยู่ผู้เฮ็ดงานอยู่พุ่นเด้
หนาเราเราหนาลงจุดจุดเราไปเบิ่งลำเลือดเราลงตอนนั้นเอาหนาเรามุนเบิดอันนั้น
อืม
คนตาปลอมเธอก็กล่องอยู่เท่าข้างขางอันเงื่อนย่ายอันนั้นดิ
หนาแล้ว เราหนาทุยไปอันนั้น
เออข่อยเฮ็ดงานอยู่พุ่นอันนั้นนางอันนั้นเห็นแต่คลิปนางอันแล้วเขาเอาลงอันเด้ขานางไปนะงามงามอันเด้ก็ว่าขากลับมามีแต่เลือดเนาะ
เป็นตากระแตกใหญ่อยู่ตรงไทย คือพี่เห็นยัง
อันนั้นก็ของขึ้นอยู่พุ่นนะโอ้ยว่าบ่ยังแล้วว่ามาลานะ
บัดลงในโค้งอีเด้สะ
ตายแล้วว่ะ
เขาลงคลิปนะตอนไปกับตอนมาเห็นไหมตอนไปนะงามตอนมาน่ะเป็นพีเห็นไหม
เออ
คนละอันบ่กับตัวโค
อืม
อันข่อยบ่ได้อยู่ตอนนางว่าอันเจ็บตอนนั้น
โอ้ยลอยเอ็ดอยู่ซื่อๆ
ตอนอยู่บ้านซุ่มนะ
พี่น้องจ้าวันนี้เราไปจากกันนะจ้าสำบายดีจ้า
ลูกทางนี้ลูกแตกนี่